สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ พักเรื่องตู้ไม้น้ำไปก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ดีๆก็ นึกอยาก เลี้ยงปลาทองนะ ก็ตอนนี้ก็มีอุปกรณ์ครบแล้วแหละ ก็เป็นตู้เก่าที่เคยอยู่ ไอ ที่ตู้ไม้น้ำระเบียงห้องอะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกหมดแล้วเลิกเลี้ยง ก็มีความคิดอยากจะเลี้ยงปลาทองนะ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นขา กึ่งเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าเขาเรียก ก็เป็นเฟอร์นั่นแหละครับ ก็มีต่อปลั๊กไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างก็มี timer นะ ไอ้ตู้เป็นตู้LED 24 นิ้วนะ ไซส์มาตรฐานก็ สูง 35 ลึก ตรงนี้ลึก 30 หน้ากว้าง 60 นะ ก็ 24 นิ้วนั่นแหละครับ ไฟก็เป็นไฟเลี้ยงไม้น้ำนะ อุปกรณ์ ตู้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูพวกกรองก่อนนะครับ เป็นกรองนะ กรองล่วงหน้ากับ กรองหลักกรองนอกนั่นแหละ ก็จะเป็นตัวนี้ น้ำเข้าตัวนี้ก่อน แล้วก็มาเป็นตัวนี้เป็นกรองหลัก อันนี้กรองล่วงผมจะเรียกว่ากรองล่วงหน้า แล้วก็อันนี้กรองหลักนะ เดี๋ยวผม ตั้งกล้องดูก่อน นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนของกรองนะ เดี๋ยวแกะ โอ้แกะยากอีกอะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะเดี๋ยวอธิบายทีละ อย่างนะ อะไรมั่งวะเนี่ย ในส่วนของกรองนะ ผมจะเริ่มตั้งแต่อันนี้ก่อนเป็นกรองล่วงหน้านะ อันนี้ผมจะเรียกว่ากรองล่วงหน้านะ เจ้าอื่นไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่ว่าผมจะเรียกว่ากรองล่วงหน้านะ อันนี้ที่แถมมากับมันนะ เป็นตัว เหมือน filter mat นะครับ filter mat หรือ map <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้ ก็จะอันนี้ผมเคยตัดออก มันก็จะเอาไป ไว้สำหรับกรองขี้ปลาก่อนเข้ามาถึงพวกวัสดุกรองนะ เดี๋ยวผมจะลองเรียง เคยมีคนเคยเข้ามาคอมเมนต์ถามนะเมื่อ ปี2ปีที่แล้ว ยังไม่ได้ทำให้เขาดูเลย การเรียง วัสดุกรองนะ ผมก็จะใช้เป็น พวกใยแก้วหรือว่า filter mat อันนี้แหละ อันนี้ผมจะเรียกวัสดุกรองแบบ หยาบแล้วกัน และอันนี้ผมจะเรียกว่าละเอียดนะแล้วกันนะ อันนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันก็เก่าแล้ว ผมซื้อมาได้ประมาณ3ปีแล้วนะตัวเนี้ย ซื้อมาได้ประมาณ3ปีแล้ว น่าจะสิ่งสกปรกหมักหมแล้วก็มันกรองขี้ปลาไม่ละเอียด เพราะว่าปลาทองนี่เขาจะขี้ปลาเยอะนะ ผมก็จะใส่เป็น อันนี้ก่อน เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ ใยแก้วละเอียด แบบละเอียด อันนี้สำหรับกรองขี้ปลา แล้วก็ ต่อไปออกจาก กองขี้ปลาเสร็จ ผมก็จะเอามาตัวนี้เขาจะเรียกว่าไอ เขาเรียกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นเซรามิกตัว 3D นะเขาเรียกว่า3น่าจะ 3D แหละเพราะว่าตอนผมซื้อเขาเขียนว่า 3D อันนี้เป็น 3D ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหยาบ ใส่หยาบหยาบเสร็จ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็น เซรามิกบอล มินิตัวนี้ก็จะเป็นมินินะ เข้าไป search ดูได้ใน Lazada ใน Shopee ผมซื้อมาใน Shopee นะ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ลูกเล็ก size mini ตัวนี้ก็จะหยาบเป็นตัวหยาบ นะวิธี จัดเรียงวัสดุกรอง ก็จะเป็นมินิสุดท้าย ก็จะเป็นมินิไม่ใช่ตัวละเอียดเอาไว้สุดท้ายก่อนเข้าตู้ปลา แล้วก็ตัวหยาบ ตัวหยาบเอาไว้รองสุดท้ายตัว 3D นะ ผมจะเรียกว่าตัวหยาบ รองลงมาก็ตัวหยาบ สุดท้ายกองขี้ปลาอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวแรกนะ ก็จะเรียงลำดับก็จะเป็น กองขี้ปลา แล้วก็ตัว วัสดุ หยาบ พอหยาบเสร็จก็ละเอียดตัวละเอียดเนี่ย ควรเอาไว้อันสุดท้ายนะครับ จะดีที่สุด ก่อนเข้าตู้ปลา นะก็จะเรียงกัน2อันนี่แหละ ก่อนเข้าตู้ปลาจะเป็น1 2เนี่ยประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผม จะต่อสายยางประกอบอะไรให้มันเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยมาถ่ายกันต่อ เดี๋ยวผมจะอธิบาย การเดินทางของน้ำนะไม่รู้เขาเรียกอะไรวงจรระบบมันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อน ตอนนี้ก็ผ่านมาสัก ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ เนื่องจาก มีธุระไม่ว่าง เมียคลอดลูก ก็เลยต้องทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เรามาดูระบบกรองกันดีกว่าว่ามัน มีการเดินทางของน้ำไปยังไงมั่งนะครับ ผมจะเริ่มจาก inflow นะ เริ่มจากตรงนี้นะ แล้วก็ไล่ไออันนี้ที่ผมใส่ไออะไรนะ ไอ ก็เรียกว่าอะไรกล่องใส่ดินสอปากกานะเอามากันพวกปลานะ เอามากันไอตัวเล็กนี่ดูดเข้าไปเนี่ย เพราะว่ามันดูดไปแล้วรอบนึงหลังถลอกเลย ผมก็เลยเอานี่มาใส่แทน ไอตัวที่แถมมากับมันเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย มันใส่ไม่ได้ ยาวเกินไปก็เลยต้องเอาถอดหัวออกแล้วก็เอานี่มากัน แล้วก็ใส่ปักต้นไม้ไปนิดหน่อย น้ำก็จะดูดขึ้นมานะ อันนี้แสงส่องตะไคร่เยอะไปหน่อยนะครับ มาดู ข้างในนะ น้ำก็จะไหลผ่านมาตรงนี้ มาไอ้กองล่วงหน้าที่ผมเรียกเนี่ย เห็นไหมขี้ปลาเยอะเลย มันก็จะมากองกันรวมอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ไอ้เขียวๆเนี่ย ตะไคร่ทั้งนั้นเลย พอเข้ามาตรงนี้แล้ว มันก็จะไหลเข้าด้านข้างนะครับ ตรงกลางมันจะมีแกนกลาง ท่อดูดน้ำอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็ น้ำไหลเข้ามา ตรงนี้ มาตรงด้านข้าง แล้วก็ดูดเข้าแกนกลางขึ้นมา แล้วก็ไหลมาเข้ากองหลัก ผมก็ใส่วัสดุไป2ชั้น ตัวหยาบกับตัวละเอียด ไหลเข้ามาตัวหยาบแล้วก็ตัวละเอียด แล้วก็ดูดเข้า มอเตอร์ด้านข้าง แล้วก็กลับเข้าไป เขาเรียกอะไร outflow ฝั่งนี้ inflow ฝั่งนี้ outflow นะ ออกจากกรองก็จะเรียก outflow เฮ้ย outflow ส่วนไอตัว spray bar เนี่ย ผมหั่นลงข้างล่างนะ หั่นลงข้างล่าง มันก็จะไหล น้ำก็จะพัดพวกขี้ปลามาเนี่ย พัดพวกขี้ปลาลงมาตรงนี้ แล้วก็จะไหลเข้าตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมลองหันแบบ ตรงมาทางนี้แล้ว มันมาน้ำก็จะไหลวนมาอย่างเงี้ย และขี้ปลาก็จะมารวมกันตรงเนี้ย ผมก็เลยใช้วิธีเป็นเหมือน น้ำตกลงมา ก็ได้ผลดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟผมใช้เป็นไฟตู้แม่น้ำอันเก่าของผมนั่นแหละ นะ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้งาน เอาตัวนี้มาใช้ก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอก เปิดแค่ตอนกลางคืนเอาไว้ดูเผื่ออยากดูปลาเฉยๆ นะครับ นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำเมื่อวาน สู้กับ ตะไคร่ เพิ่งเปลี่ยนตัวแบคทีเรียใหม่นะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีกว่าคุยกันดีกว่านะครับ ช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ผมที่แรกผมใช้เป็นเอซูฝาทองนะ เพราะว่าผมเลี้ยง L144 ไว้ เดี๋ยวหันกล้องให้ตรงก่อน ประมาณนี้ก็ได้ มองไม่ค่อยเห็นสะท้อนแสงนะ ต้องขออภัย ผมเลี้ยง L144 ไว้ตัวหนึ่งอยู่ตรงมุมเนี่ย มันจะอยู่ในกล่องนี่แหละ มันจะออกมาแค่ตอนกลางคืน ตอนกลางวันไม่ออกมานะ ที่แรกอะผมใส่ ที่แรกก็น้ำใสดีนะ ผมไปใส่ไอเอซูฝาทอง เพื่อเพิ่มพวกตะไคร่กรีนบอลไม่ได้ขึ้นแค่กรีนบอลเลย มันน้ำเขียวด้วยทีเนี้ย ท่อเขียวอะไรเขียวเลยหมดเลยเนี่ย ผมก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบคทีเรียใหม่ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างกองนะ แค่ถ่ายน้ำออก ประจำ ถ่ายน้ำออกตอนนี้ใช้เป็นวิสาด แบคทีเรียน้ำแบคทีเรียของวิสาดแล้วก็ สารน้ำใส น้ำยาน้ำใสของวิสาดนะครับ ก็สำหรับตู้ 24 นิ้วก็ใส่ไป แบคทีเรียน้ำก็ใส่ไป 2 หยดไอ้2ปั๊ม 2 โดส แล้วก็ น้ำใสไอตัวน้ำยาน้ำใสก็ใส่ไป 6 โดสนะครับ ประมาณนี้ ก็ยังดีกว่าใส่ไอ เอซูนี่ไม่ใช่แค่กินบออย่างเดียว เล่นน้ำเขียวไปด้วย เขียวยังกองเขียวยังใส่ยาง เพราะว่า มันวันเดียวก็ขึ้นเลย เพราะว่าตอนเช้านี่แดดจะส่องมาเลย แดดส่องนะครับ ช่วงเช้าแดดจะส่อง ปลาก็ได้รับวิตามินจากแสงแดดนะครับผม นะก็มีต้นไม้นิดหน่อย เพราะว่ากันปลาไอตัวปลาทองเล็กเนี่ยไอเขาเรียกอะไรหัวสิงที่ไม่มีวุ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสิงอะไรนะ ก็ไม่อยากเลี้ยงเยอะนะ เพราะว่าของเสียเดี๋ยวของเสียเยอะแค่นี้ก็ตะไคร่เต็มแล้วไอ้น้ำเขียว นะครับ ก็จะมีต้นอเมซอนด่างแดงแล้วก็พลูด่าง ไอ้พลูด่างถ้าถามว่าไอ้ใบลอยน้ำอันนี้มันจะไม่เปื่อยละลายแล้วมันละลายแน่นอนครับ เดี๋ยวค่อยถ้ามันละลายก็ค่อยตัดออกไม่ใช่ปัญหานะครับผม ใบ ส่วนใบอเมซอน มันจะมี มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร3ขั้นตอนแล้วกันเนาะ3อันที่แรกอะผมเอาใบบกมาลงนะใบบกมาลง แล้วทีนี้มันก็ จะ ละลาย ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าใบละลายออกมันจะขับใบบกออกเพื่อเปลี่ยนเป็นใบน้ำพอใบน้ำเสร็จมันก็จะยืดขึ้นไปข้างบนพอยืดขึ้นไปข้างบนอีกมันก็จะเปลี่ยนเป็นใบบก นะครับผม บางคนซื้อใบอเมซอนมาเฮ้ยเอาลงไปทำไมมันใบละลายอย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับผมเคยเห็นในกลุ่มพวกตู้แม่น้ำเงี้ย เขาไอซื้อพวก ใบ ต้นอเมซอนเนี่ยมาลงตู้แม่น้ำกันแล้วก็ใบละลายเงี้ยแต่ก่อนผมเคยเห็นเมื่อปีก่อนนะครับก็นานแล้วแหละตอนนี้เขาก็น่าจะรู้กันแล้วแหละนะครับอันนี้เพื่อแจ้งไว้เผื่อคนที่ไม่รู้นะ มีอะไรอีก ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็มีนิดๆหน่อยๆแค่ตั้งตู้ให้ดูเฉยๆนะครับ นะ ปลาทองนี่ก็ซื้อมาไม่แพงนะ ตัวนี้ไอตัวเล็กเนี่ยหลังมันจะถลอกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังก่อน ไหนล่ะไหนล่ะ ย้อนแสงมองไม่เห็นมองข้างบนดีกว่านะ เนี่ยหลังก็จะเป็นขาวๆถลอกนิดหน่อย เพราะว่าโดนไอตัว อินโฟดูดเข้าไปนะครับ เนี่ยไอ้นี้มันก็จะละลายหน่อยมันก็มีใบน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วแหละ นิดๆหน่อยๆอยู่ข้างใน มีใบน้ำอันนี้เป็นต้นลูกนะครับ ต้นแม่มันก็ซื้อมาที่แรกก็แบบนี้แหละจับกดน้ำก็ละลายแล้วมันก็จะถ่ายใบเก่าออกเปลี่ยนไปใหม่ขึ้นมาแทนนะ ไอตัวเล็กซื้อมาจากงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่34ที่ผ่านมานะ ก็ไม่ที่ผ่านมาตอนนี้เขาก็ยังจัดอยู่ นะครับ ซื้อมาตัวละ20 บาท ก็ผมก็อยากได้สิงตัวหนึ่งแต่มันเสียอย่างเดียวมันไม่มีวุ้นนี่แหละ ส่วนอันนี้ก็ซื้อมาที่ตลาดรังสิตนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ ผมชอบทำไมถึงเลือกตัวนี้ก็คือหน้ามันเหมือนใส่หน้ากากไวกิ้งนะ <laughs> มันจะมีแถบๆออกมาตรงข้างหน้า เดี๋ยว มันจะมีเหมือนไอ้เขาเรียกว่าอะไรเส้นตรงข้างหน้า ยาวลงมาถึงจมูก เหมือนหน้ากากพวกหน้ากากนักรบอัศวินสมัยก่อนนะ พวกไวกิ้งเงี้ย พวกอัศวินเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นกล้องเลยนะ เพราะว่ามันย้อนแสงนะ ก็ตั้งๆดู แต่ก็พยายามให้มันเห็นมากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆให้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัด ก่อนจบเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอน กลางคืนนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเปิดไฟมันจะสวยแค่ไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ